พี่แอบรักน้องยิ่ง รักจริงไม่แพ้คู่ใคร น้องจะชอบพี่ไหม พี่ชายเป็นชายติดยา บอกว่ารักน้องจริง ไม่ทิ้งน้องให้เสียใจ น้องจะเชื่อพี่ไหม พี่ชายไม่เคยหลอกลวง ถึงพี่จะติดยา เพื่อน้องนาพี่ขอลืมสิ้น จะขอเป็นชายติดดินพอรักหญิงพี่จึงเลิกยา ยาพี่ก็เลิกแล้ว น้องแก้วก็ยังไม่เชื่อ
น้อยคนน้อยคนจะ
แล้วน้องจะเชื่อพี่ไหม
แต่เรายอมไม่ได้
พี่เบาเลิกยาก็เพราะเธอ
แต่ก็ อย่าง เรื่องวันนี้ก็มีข่าวกันอีกก็
อันดีตของชายติดยา
มันน่าเศร้าใจนะ
ถึงเลิกยาใครเขาจะเชื่
คือลูกชายประมาณนั้นน่าจะรู้จากในในข่าวนี้น่าจะสิบขวบ
อ ไม่มีอะไรจะเหลือ
ทะเลาะกับเพื่อนที่ร้านเกม
เพราะพี่เป็น
และนี่มันสู้เพื่อนไม่ได้
ชายติดยา
ชกกันสู้เพื่อนไม่ได้ มันไปเรียกพ่อมันมา พ่อมันก็มาถึงไอ้นี่ชี้ตัวเพื่อนไว้คนเนี้ย ชกกับมันแล้วมันแพ้ พ่อมันตบไอ้คนนั้นตบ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 บังเอิญเดี๋ยวนี้มันไม่ไม่มีสิทธิ์แล้วนะเหมือน ไม่ใช่มีเฉพาะในเรือนจำนะไอ้พวกกล้องวงจรปิดแต่มันมีไปทั่วโลกทั่วประเทศทุกคนทุกแห่ง วัดก็ยังต้องมีเลยเพราะว่ากันไม่ให้ใครมายกตู้ของวัดไป มีหมด แล้วมันตบแล้วไม่พอมันจับไอ้เด็กคนนั้นไว้แล้วให้ลูกมันชก และคิดว่า ไอ้ผู้ชายคนนี้มันยังมียังจะรอดไหม มัน มันจะได้ดูแลลูกมันไหม ขนาดนี้นี่คลิปอย่างนี้เนี่ยได้ไงก็ตามเนี่ยเป็นคดีระหว่างเยาวชนกับผู้ใหญ่นะ คดีระหว่างรังแกเด็กกับผู้ใหญ่นี่โทษไม่ใช่น้อยนะ ขนาดว่าคดีเยาวชนมีปัญหาเป็นคนผิดเนี่ยยังต้อง ตั้งกรรมการซึ่งไปตำรวจยังไม่มีสิทธิสอบสวนตามลำพังเลย และนี่ไปไปตบ ลูกเขานี่ มันเป็นทั้งคดีอาญาเป็นทั้งคดีเยาวชนและยังเป็นคดีแพ่งพ่อแม่เขาเอาเรื่องอีก เรียกร้องค่าเสียหายมันไม่คุ้มเลย คือสอนลูกผิด จริงๆลูกคนนี้น่าจะไม่ใช่ลูกเราคือเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา คือคนที่เราเคยก่อกรรมทำเข็ญไว้แล้วมันมาเอาแต่มันมาเอาในรูปที่เป็นลูกของเราเนี่ยมันแย่ยิ่งกว่าเป็นคนอื่น เจ้ากรรมนายเวรที่มันเป็นเพื่อน คนรู้จักศัตรู กลั่นแกล้งเราเนี่ยเรายังไม่คบได้เรายังย้ายที่อยู่ไปที่อื่นได้แต่ลูกเนี่ยเราย้ายไปไหนเราก็ต้องพาลูกเราไปด้วยไอ้เจ้ากรรมนายเวรตัวนี้สำคัญ เกิดมาเพื่อที่จะให้พ่อติดคุก พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ย ชวนพ่อพ่อไปติดคุกเถอะนะพูดจริงๆก็นั่นแหละ พอบอกพ่อไปตบเขาเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วพ่อต้องติดคุกแน่ติดแน่นอน สารภาพยังไงก็ติด และติดหนักด้วยน่าจะอย่างน้อยสามปี คิดเอาเองนะ ถ้าพวกเราอยู่ในนี้คงจะรู้ว่ามันจะต้องโทษกันเท่าไหร่ นี่คือเราเองเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยชีวิตข้างนอกเป็นแบบนี้ดังนั้นต้องใช้อย่างหนึ่งที่ใช้แบบเดียวกันไหนใครไม่ได้เป็นพุทธบ้างยกมือขึ้น ไม่ได้เป็นพุทธ เป็นอิสลามเป็นคริสต์อันไหนใครเป็นอิสลาม คริสต์ดีกว่า ไม่มีเอาแต่นั้นฟังนี่อย่าไปคิดว่า มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของอัลเลาะห์ไม่เกี่ยวกับเรื่องพระพุทธเจ้ามันเกี่ยวกับเรื่องที่เราออกไปแล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างไงนะอย่าไปคิดว่าเออนี่กำลังมาสอนธรรมะไม่ใช่นี่กำลังเล่านี่ไม่เกี่ยวเลยนะคนนู้นเราก็ไม่รู้ด้วยนะไอ้คนที่ไปตบลูกเขาเนี่ยเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลาม ถ้าตบแล้วติดคุกหมดนะทุกคนนะ ถ้าออกไปอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ยเอาไปตั้งแก๊งลักจากลักรถจักรยานยนต์น่ะเขาไม่ถามนะว่าอิสลามพุทธคริสต์ ไปโทษกันไม่ได้ติดคุกหมดนะ นะดังนั้น เรามาอยู่กันในนี้เนี่ยนะเราก็กำลังจะออกไปให้ท่านรู้ว่า โลกข้างนอกนั้นน่ะมันจะต้องอดทนมาก ต้องอดทนมาก แต่ให้คิดอย่างนี้ว่า คิดอย่างนี้ว่าจริงๆเนี่ยชีวิตของเราไม่ได้ใช้จ่ายอะไรมากมายชื่อเสียงเราก็ไม่ต้องต้องการมากมายเกียรติยศเราก็ไม่ต้องต้องการเยอะ แต่เราไปตั้งมันเองว่าเราต้องการสิ่งต่างๆเหล่านี้เยอะ หลวงพ่อพุทธทาสพูดว่ากินกามเกียรติ สามอย่างนี้ กินกามเกียรติสามอย่างนี้เป็นตัวการทำให้เราเองเนี่ย ติดบ่วงของหายนะ ทั้งนั้นความจริงเนี่ยถ้าเราค่อยๆคิดนะ ไม่ว่าจะนับถือคริสต์อิสลามพุทธเนี่ยถามว่าใครกินคนละสิบจานบ้าง มีศาสนาไหนบ้างสอนให้กินกินสิบจาน มันก็กินเหมือนกันคือกินเท่ากันน่ะ ให้เรารู้เท่าทันตอนนี้เราจะไปหามาสะสมทำไม ไอ้ที่เป็นปัญหาที่ทำให้เราเองนั้นติดกับประการแรกก็คือเรื่องกินก็คือว่า เราจะไปอวดเราได้กินของดีเพราะเรามีสตังค์ กินของดีแล้วขี้เหม็นนะ มีใครกินของดีแล้วขี้ไม่เหม็นบ้างเราได้เงินมาจ่ายไปหมื่นบาทเนี่ยบอกว่านี่ตอนนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ประมูลไปนั่งกินกับมหาเศรษฐีอันดับสองของโลก ขอให้ได้กินกับมหาเศรษฐีอันดับสองของโลกประมูลนั่งกินมื้อหนึ่งเนี่ย ล้านบาท ไม่ใช่ล้านบาทล้านเหรียญ เป็นเป็นฝรั่งล้านเหรียญสามสิบล้านบาทกินมื้อหนึ่ง ถามว่าไอ้เขาให้กินเนี่ยไอ้ตรงกินไปแล้วขี้เป็นทองคำหรือขี้แล้วเหมือนเหมือนกับ ไอ้ที่เรากินอยู่ในเรือนจำเนี่ย แต่เอาไปคุยทำไมว่าเรามีเกียรติที่จะต้องมีเนี่ยนี่คือไอ้แค่กินอย่างเดียวเห็นไหมเป็นปัญหานะ ด้วยเหตุตรงที่เราอยากจะกินอย่างนั้นเราก็แสวงหาผิดๆเราอยู่ข้างนอกเนี่ย หลายคนทีเดียวที่ยังแสวงหาผิดๆแบบนี้ อย่างเช่นไปขโมยรถอย่างเช่นตั้งแก๊งขโมยรถที่เพิ่งข่าวเพิ่งเมื่อเช้าเนี่ย ตั้งแก๊งขโมยรถเนี่ย แล้วมันได้เงินมามันจะสะดวกสบายใจใช้ที่ไหนไม่ได้สบายใจใช้เลย ถ้าใช้เกินเหตุเขาก็เพ่งเล็งร้อยนี่ เป็นไง มันต้องไม่สุจริตแน่เพราะมันออกจากเรือนจำมามันจะมีเงินอะไรเยอะแยะจนชนิดเราไปกินของแพง ไปซื้อรถป้ายแดงมันก็ต้องใช้ รถร้ายๆอยู่บ้านร้ายๆใส่เสื้อผ้าร้ายๆแล้วจะไปมีทำไมเงินพวกนั้น ไปลักรถจักรยานยนต์ทำไมอันนี้หมายถึงว่าอย่างนี้กรณีให้กลับมาคิดนะเรากรณีเขาเนี่ยกลับมาถามตัวเองเราจะไปมีทำไม ถ้ามีแล้วเราไม่ได้อยู่สบาย เนี่ยเหมือนกับเหมือนกับที่เนี่ย ที่บางม่วงเนี่ย ไอ้คดีพัวพันยาเสพติดอยู่ที่จริงก็คือค้านั่นแหละ แล้วก็ ไอ้จับได้แล้วเนี่ยเขาจับได้ ยึดของอะไรต่างๆมันมีเงินเป็นหลักล้าน แต่ชีวิตของเขาคือจะต้องทำตัวปลอมเป็นอะไร ร้อยตำรวจเอกปลอมตัวไปสืบผู้ร้าย คือต้องกินลำบากกินข้าวลำบาก อยู่แบบให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นพ่อค้ายาเสพติดแล้วจะซื้อจะทำทำไม เอาตัวเลขไปทำอะไร เอาไปทำอะไร ถ้าเอาไปแล้วไม่ได้ใช้ มันต้องกลับมาแล้วว่าเออถ้าอย่างนั้นเราไม่เอาดีกว่า หรือจะคิดว่าเอองั้นฉันใช้ไปเลยก็ไม่มีทางอยู่แล้วใช้ไม่ได้อยู่แล้ว อย่างไอ้โก้เนี่ยเนี่ยพูดหลายงานนะไอ้โก้รู้จักไอ้โก้ไหม เนี่ยหากินกับไอ้โก้เนี่ยไอ้โก้นี่สะดุ้งอยู่เรื่อยไอ้โก้ก็คือหัวหน้าแก๊งที่ไปปล้นบ้านปลัดกระทรวงคมนาคม ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ไม่ได้เรื่องทั้งคู่ ไอ้ปลัดกระทรวงเนี่ย ตอนนี้เขาสรุปแล้วนะอันนี้ไม่ได้มาพูดเองว่าหรือไปประณามว่าปลัดกระทรวงนี่ก็คือ ไอ้โก้เนี่ยกับลูกน้องห้าหกคนเนี่ยไปปล้น ไปขโมยอ่ะไม่ถือว่าปล้นหรอกเพราะว่าเจ้าทรัพย์ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่บ้าน ไปลักขโมยเข้ามาเนี่ยแล้วก็หนีเขาก็ปลัดก็ไปแจ้งความ ไอ้นี่มันก็โง่จริงๆแล้วมันดันสะลึ่งไปแจ้งความ ไปแจ้งความว่าเขามาขโมยยังมีคนขึ้นบ้านขโมยเงินเข้าไปห้าล้าน จำได้ใช่ไหม อาจจะคลับคล้ายคลับคลาขโมยไปห้าล้าน เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าไปตามจับได้นะ ยกเว้นไอ้โก้คนเดียว ไอ้โก้ตอนนี้ยังไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ ยกเว้นไอ้โก้คนเดียวจับได้แล้วก็ได้เงินคืนมาทั้งหมดสิบเก้าล้าน น่าคิดไหม อีกสิบอีกสิบสี่ล้านมาจากไหน อ้าวเรามาเราวิเคราะห์กัน มาจากไหนฮะ บัง มาจากไหน รัฐมนตรีปลัดกระทรวงคมนาคมนี่มันทำอะไร คมนาคมนี่มันทำอะไร ทำอะไรเป็นหลัก ทำถนน ใช่ไหม ทำถนนเป็นหลักนี่พอมันไปอนุมัติให้คนทำถนนนี่ ใต้โต๊ะใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วไอ้คนที่จับได้เนี่ยบอกว่าเงินที่ไอ้โก้แบ่งให้เนี่ยเป็นเงินสำหรับหนี แต่เงินหลักนี่อยู่กับไอ้โก้ ยังไม่ได้แบ่ง บอกว่าเงินหลักที่เขาไอ้พวกที่โดนจับสารภาพนะบอกว่านี่ขนาด เอามาให้เป็นเงินสำหรับหนีเนี่ย สิบเก้าล้านแบ่งกันห้าคน นะคนหนึ่งสามล้านคนหนึ่งสี่ล้านอะไรต่างๆยึดได้สิบเก้าล้าน แล้วเสร็จละ บอกว่าเงินหลักนี่อยู่กับไอ้โก้ คิดว่าน่าจะมีประมาณสองร้อยหรือสามร้อยล้านที่ไอ้โก้เอาไป อันนี้ก็สันนิษฐานสองอย่างนะว่าไอ้โก้ยังมีชีวิตอยู่หรือว่า โดนใครเก็บไปแล้วเพราะมีเงินขนาดนั้น แล้วจะไปปล้นเขาทำไมปล้นแล้วตอนนี้ยังไม่รู้อยู่ยังไงต้องหลบหลบซ่อนๆถ้ายังมีชีวิตอยู่แต่คิดว่าไอ้โก้เนี่ย เป็นอัฐิธาตุไปแล้วไปลอยอังคารที่ไหนแล้วก็ได้ ใช่ไหม แต่คนที่รับคนที่สารภาพที่ถูกจับได้บอกว่าไอ้ที่เอามาเนี่ยนิดเดียวที่อยู่ที่บ้านของปลัด ที่บ้านของปลัดเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเงินทั้งนั้นเลย น่าจะมีหลายหมื่นล้าน ถ้าเป็นเงินบริสุทธิ์จะเอาไปไว้ที่บ้านไหมถามจริง แล้วมันมีความสุขตรงไหนแล้วในที่สุดเป็นยังไง ถูกจับติดคุก ตกลงลูกเต้าญาติพี่น้องไอ้ที่ที่เขาก็ประณามหมดเลยพ่อมึงเนี่ย โกงมาเนี่ยว่าเอาให้มึงส่งมึงเรียนน่ะ เห็นไหมมันพัวพันไปหมดเลยเห็นไหมเพียงแต่เราคิดผิดนิดเดียวนั่นเองอ่ะที่เราจะออกไปข้างนอกต้องคิดให้ถูก คิดให้ถูกว่าเราจะมีเงินเราต้องได้ใช้เงินนั้น เราไปทำงานสามร้อยบาทต่อวันเนี่ยเราได้ใช้เต็มสามร้อยบาทเลย ไม่มีใครมาบอกอะไรเลยเราใช้ได้เต็ม เราไปเปิดร้านขายของเนี่ยเหมือนกับเนี่ย มีที่ที่ออกจากในนี้นะคือพัวพันอยู่ที่นั่นแหละอ้าวไม่มีเงินเราก็ให้ทุนไปขอยืมไปเจ็ดพันแต่มาใช้คืนละสบายไปแล้วเปิดร้านขายของวิ่งขายไก่ขายทอด กำไรได้ใช้เต็มเงินที่หักออกแล้วจากต้นทุนมีเงินใช้คืนด้วย มีเงินใช้คืนเจ็ดเจ็ดพันนี่รู้สึกจะประมาณสองเดือนมั้ง นะพวกเราที่อยู่ในนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าไปยืมได้ทุกคนนะเดี๋ยวว่าโอ้สบายละอาจารย์ มีละที่จะไปละ นะยังไงก็ไปยืมไปลงทุน นะซื้อมาเม็ดละสี่สิบขายเม็ดละสามร้อย จริงไม่รู้จริงๆเท่าไหร่นะแต่เห็นก็ตีราคาโอ้นี่จับกันเป็นกอบเป็นกำนะเมื่อวานนี้จับได้ล้านเม็ด วันเดียวเนี่ยเฉพาะจับคดีเนี่ยยาเสพติดเนี่ย น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าล้านเม็ดต่อวันนะ ไม่รอด ไม่รอดรถป้ายแดงอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้เนี่ยไปผ่านเนี่ยไปขับนั่งรถไปตามต่างต่างเมืองอย่างวันนั้นไปนครศรีธรรมราชเขามีด่านตรวจรถอย่างเรารถไล่ๆอย่างเราไม่มีเลย ไม่สนใจ รถใหม่ๆป้ายแดงมันรื้อหมดเลย แล้วไม่ค่อยรอด แล้วจะมีเงินไปทำไมจะไปคิดยังไงจะบอกว่าเออเอาสักเที่ยวหนึ่ง มันไม่รอด ไม่เชื่อก็ลองดูได้ อย่าไปคิดว่าคือต่างคนต่างมีอาชีพ คนขายไก่ทอดเนี่ยจะทอดไก่อร่อย ใช่ไหม คนขายข้าวมันไก่จะทำข้าวมันไก่อร่อยคนทำ เนี่ยอย่างบางบางดีเนี่ย นี่ทุกอย่างเลยอร่อยหมดไปฉันบ่อย รู้จักบางดีนไหม ร้านอยู่ปากเนี่ยอยู่ตรงหน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียนย่านยาวเนี่ยไปกินบ่อยบางดีนก็เป็นอิสลามคุย คุยกันเรื่องธรรมะ ต่างก็เคารพในธรรมะของกันและกัน แล้วแกก็จะ ให้ของกิน แต่ก็ก็นับถือน้ำใจนะรู้ว่าเราเป็นพระแล้วก็เป็นพุทธเวลาการให้ของเนี่ย ของพระนี่เวลาให้ต้องยกมือต้อง ก็เรียกอะไร ฮะ ประเคนใช่ไหม เราเรียกสั้นๆว่าเคน ตอนสมัยเป็นเด็กวัดใหม่ๆอันนี้เล่านอกเรื่องนิดหนึ่งตอนนั้นเจ็ดขวบแปดขวบมั้งไปอยู่วัด ไปอยู่วัดก็วันแรกเลยเนี่ย หลวงพี่ก็บอกอ้าวประเคนหน่อย ไอเราได้ยินคำว่าประเคนนี่มาจากในหนังบ้างเดี๋ยวกูประเคนซะเลย คำว่าประเคนในความหมายของเรากับความหมายของพระนี่คนละเรื่อง คำว่าประเคนในความหมายของเราหมายความว่าไง ทุ่มเลยใช่ไหม แต่พระนี่เราก็ไม่เอ๊ะทำไมอาจารย์หลวงพี่มาพูดเล่นกับเราเนี่ยให้เราประเคนเราก็เออประเคนนี่ไอเราก็มาประเคนยกมือยกถวายพระอ๋อถึงได้รู้ว่าพระต้องรับต้องยกให้กับมือพระต้องรับกับมือ นะแต่ดีว่าเจ็ดขวบมันโง่พอได้นะมันไม่ใช่ว่าถ้าสามสิบแล้วยังประเคนไม่เป็นนี่ ต้องคิดหนักละ ใช่ไหมก็คือโง่พอได้เจ็ดขวบอันนี้นั่นแหละบางดีนก็เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้คือ เราเองเนี่ยนี่คือเรื่องกินอย่างเดียวเห็นไหมว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่ก็ตาม ต่อให้เราใช้ได้เงินสุจริตก็ตามสมมุติวันนี้เราขายของได้กำไร สามพัน เราจะไปซื้อกินซื้อกินนะพูดกินอย่างเดียวนะซื้อกิน สองพันเก้าร้อย ไหม แล้วซื้อสมมุติเอา สองพันเก้าร้อย มาตั้งเลยเนี่ยตั้งตั้งอันนี้ไก่ทอดอันนี้คอหมูย่างอันนี้ พิซซ่าขอบชีสทะเลอันนี้ส้มตำครบเครื่องเลยตั้งโต๊ะถามว่ากินหมดไหม สองพันเก้าร้อย กินหมดไหม ไม่หมดดังนั้นเราก็ไม่คิดทำอย่างนั้นอยู่แล้วดังนั้นเงิน สามพัน ที่เรามีเราก็กินเท่ากับกับคนที่มีสามร้อย จริงไหม เนี่ย เป็นพระนี่กับคนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยพระเอากาแฟมาประเคนยี่สิบมาถวายยี่สิบถ้วยพระ เล่นยี่สิบถ้วยไหม ต่างกับคนที่อยู่ในนี้ไหม ไม่ต่างถึงจะให้ยี่สิบเราก็กินเท่ากัน คือกินเท่าที่กำลังเราสามารถที่จะกินได้ นี่คือให้คิดอันดับแรกก่อนว่าออกไปแล้วนี่ต้องคิดหนึ่งก็คือเรื่องกิน ว่าเราเองเนี่ยจะหาไปว่าโอเค เราหาไปกิน หาไปกินน่ะเหลืออยู่แล้ว ไม่ต้องไปแสวงหานั้นตอนนี้มาเรื่องกาม เรื่องกามก็คือเรื่องเอากัน เรื่องเอากันนั่นหมายความว่า สมมุติว่าเราเนี่ย จะเอาผู้หญิงราคาสิบล้านต่อครั้งกับเอาผู้หญิงราคา อะไรนะ แต่ดิ้งหนึ่ง ถามว่าน้ำออกต่างกันไหมนี่เราพูดกันแบบตรงๆไปเลย ต่างกันไหม ไม่ต่าง ไม่ต่างเลยทุกอย่างก็เหมือนกัน นี่คือพูดให้มันเข้าใจเป็นเลทอาแต่ว่าเพื่อให้เรารู้ว่าเมื่อไม่ต่างกันเนี่ยอย่าไปแสวงหาอะไรต่างๆผิดๆเพื่อไปสนองไอ้ตรงนั้นนะเพราะมันก็เท่ากัน พระเองเนี่ยเขาก็มีข้อห้ามว่าห้ามสำเร็จความใคร่ คือถ้าพูดกันแบบเราเรา อ่า ว่าเป็นอาบัติแต่พระพุทธเจ้าก็บอกว่า จริงๆเนี่ยมันพออนุอนุญาตได้ ถ้าคุณชักแล้วคุณต้องไปบอกเพื่อน นะไม่ได้ไม่ได้ บอกเพื่อนว่าเนี่ยนะเมื่อคืนนี้ผม สำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองพอเพื่อนรับรู้ปุ๊บเนี่ยก็แบกกลดไปไปเข้าป่า สิบวัน แล้วก็ไปขอ ให้พระสวดให้ ออกมาก็พ้นละ แสดงว่ามันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติว่าไอ้เรื่องกามเนี่ยมันมีแต่ว่า แค่ไหน ดังนั้นไม่ต้องไปแสวงหาว่าจะหาเงินเพื่อจะไปเอาผู้หญิงดีๆอะไรต่างๆเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นพวกพระพูดนะนี่ก็ก่อนเป็นพระก็คือคนเป็นโยมเหมือนกัน เหมือนกัน ผู้หญิงบริสุทธิ์ก็วันเดียวเท่านั้นที่บริสุทธิ์สมมุติเราบอกว่าเนี่ยนะต้องไปขอผู้หญิงบริสุทธิ์นะมาเป็นเมีย นะมีข่าวสืบว่าคนบ้านนู้นบ้านนี้เนี่ยมีสาวบริสุทธิ์เป็นเมียเป็นเมียเราบริสุทธิ์วันเดียว วันที่สองมันเสร็จมันไม่บริสุทธิ์แล้วเพราะมันเสร็จเราไปแล้วเมื่อคืนนี้ เมียเราเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงบริสุทธิ์แล้วเพราะเราโดนเราเล่นทุกวันทุกวันจะเป็นบริสุทธิ์ได้ไง ดังนั้นอย่าไปคิดว่าถ้าจะต้องจ่ายเงินเยอะเพื่อไปขอผู้หญิงแพงๆแล้วทำไง แล้วมีจริงๆนะเนี่ย ค้ายาบ้าเนี่ยเพื่อเอาเงินไปขอสาว จับได้เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ตกลงสาวได้ขอไหม ไม่ได้ขอเห็นไหม เพราะอะไรเพราะกามเห็นไหม เพราะกาม ดูเหมือนเผินๆเรื่องเรื่องอยากเอาอะ เราไม่มีตังค์ที่จริงไม่จำเป็นอย่างนั้นก็ได้เรามีตังค์น้อยก็ไปนู่นเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่คือเราไม่ได้ดูถูกผู้หญิง เขาเองไม่มีทางเลือกคนเหล่านี้เนี่ยมีกรรมเก่ามา ย้อนไปเป็นชาติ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 นี่คนพวกนี้คือเคยไปก่อกรรมทำเข็นเคยเป็นผู้ชาย เคยไปย่ำยีผู้หญิงแล้วในที่สุดเราต้องกลับมาเป็นผู้หญิงให้เขา มาบริการทางเพศ เป็นอย่างนี้ แต่นั้นเขาก็มีกรรมของเขาแต่ว่าเราเองเนี่ยเราก็ ทำของเราเขาเขาประกอบอาชีพถูกต้องคือเขายอมเอาร่างกายแลกเราก็เอาตกลงกันเรียบร้อยก็กลับบ้านเรา กลับบ้านเราแล้วเราก็ไม่ต้องมากังวลใจว่าพรุ่งนี้เราจะหาอะไรให้มันกิน เราบอกเอออยากจะมีลูกสักคนวันหนึ่งลูกมันก็ชวนเราไปตบเพื่อนลูก ติดคุกแล้ว ไม่ใช่ของง่ายนะ คนเหล่านี้เนี่ยที่นั่งอยู่นี่เนี่ย พ่อแม่มาเยี่ยมนะ ก็วันนึงคิดว่าอยากมีลูก แล้วเป็นยังไง มาเกาะลูกลงบ้างตะโกนเดี๋ยวนี้ก็สะดวกหน่อยมีโทรศัพท์แม้ก็อย่างนั้นก็ตามก็ โทรศัพท์ก็โทรศัพท์เวลาเจอหน้ากัน นานๆทีมันยังอยากด่าลูกอยู่เลยอยู่คนละฝั่งเลย ไอ้เท่งเอ้ยมึงอยู่ในนี้มึงทำตัวดีๆหน่อยนะเดี๋ยวเขาจะไม่ให้มึงอยู่ในนี้ หนังเรื่องไอ้เท่ง หลวงพี่เท่งภาคหนึ่งไง ดังนั้นข้อที่สองก็คือเรื่องกามเนี่ย ถ้าเราพอดีพอดี
ไม่เชื่อ
พอดีพอดีก็คือเราก็ไม่ต้องจำเป็นจะต้องไปแสวงหาผิดฉิด
พี่บ่าว
คือตั้งหลักให้ได้
เลิกยา
คือพูดเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครจะสามารถจดจำไปได้นะแต่เป็นเป็นคติที่น่าสนใจพูดไว้อย่างเดียวก่อนที่จะไปคิดเนื้อหาต่อ
อดีตของชายติดยา ถึงเลิกยาใครเขาจะเชื่อ
กินกามแล้วเกียรติ
ไม่มีอะไรจะเหลือเพราะพี่เป็น ชายติดยา ถึงพี่จะติดยาเพื่อน้องนาพี่ขอลืมสิ้น จะขอเป็นชายติดดินพอหลังยิงพี่จึงเลิกยา ยาพี่ก็เลิกแล้ว น้องแก้วก็ยังไม่เชื่อ แล้วน้องจะเชื่อพี่ไหม พี่บ่าวเลิกยาก็เพราะเธอ อดีตของชายติดยา ถึงเลิกยาใครเขาจะเชื่อ ไม่มีอะไรจะเหลือเพราะพี่เป็น ชายติดยา